สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จะมาให้แนวทางนี้เช้าวีกับนี้เช้าปลุกนะคะ นี่เช้าวีไปสองแปดหนึ่งสามนะคะ สูตรแรกก็หนึ่งสองหนึ่งสองห้าสองแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะ แล้วก็นี่สูตรสองก็หนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสองสามหกสามเก้านะคะ นี่เช้าปลุกศูนย์สองหนึ่งเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจาะทั้งศูนย์ทั้งสองทั้งหนึ่งนะคะศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ วันนี้เด่นหนึ่งกับเก้านะทุกคน ถ้าใครเล่นหุ้นนะคะ เราจะให้ตัวเด่นไว้ตลอดเลยนะ อ่า นี่นะคะ นี่เช้าวีกับนี่เช้าปลุก ชอบส้มก็ไปส้มนะคะ ชอบแอปเปิลไปแอปเปิลนะคะ ชอบสูตรไหนให้ไปสูตรนั้นนะคะ ทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ถ้าอยากให้อยากได้หุ้นอื่นๆ นอกจากนี้จีนห่างแล้วก็ให้เข้ากลุ่มนะคะ แนะนำให้เข้ากลุ่มนะทุกคนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ชอบเป็นแบบสุดนั้นนะ ขอให้โชคดีค่ะ